เรียบร้อยทุกคนน,น้ำเลยเอาขออนุญาตเก็บแต้มนะทุกคนเด้อแต้มตะอีดทุกคนอาหารการอยู่กับกินกับพร้อมแล้วบะนี้อ่ามันจะดึกนอนนึงได้มาปีนเขาะนี่อ่ะสุขสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอเปิดอีสทุกท่านสบายดีตอนน่อแรงๆคลิปนี้ก็เขาป่าหาอยู่หาก,กินอีลแล้ะทุกคนมาอันนี้ก็บสามคนนี่ ผ่านถูกขำผ่านเติมแล้วก็ค่อยคือในคลิปวิดีโอก่อนทุกคนเครื่องมือค่อยเครื่องมือพีเจพีค่อ,อ,คอยสอยบทสุดจักเป็นยังเดี๋ยวนี้ก็ออยังบมได้เลืออ่อนอยู่ใครแน่แต่ผ่านถูกขำเพิ่นแปตงมาแล้วเรียบร้อยแล้วของเพิน่นคือสีได้เลือดด่อนอีกแล้วตอนแรกลุน้นน้ำเพิ่นหลังจากที่เอ่อเพิกก่งกุมองไม้อะไรกับตัวแรงกับ สิฝพกต่อกุมปาป่างทุกคนแต่ตอนนี้ค่อยหาเลาะเบิง่งกุมปาป่าพอดีตื่นชาวบ้านกับ้าววาวป่างุกยติดตามไปร่วมกันทุกคนไปลุยไปกัน,นเลยตะเวนก็ค่อยคำลงแรงเลยอพอดี คำทุกคนเลยมีมจับจุกกำ ว่าไปล่อหาบนกุมาปางก็เห็นเลยทุกคนแต่มีขเขาเจะเข้าไปนางเฟื่ก,ก่อนเลยขอกระสิได้เลาะกลักบคืนแล้วก็ไปหาทางไม่ทคนเลยมีลายก็ากระเช้าซื้อกุ้ง,งให้ติดตามต่อไปนะทุกคนเนะาะขอสิผ่าทัางเลย มีผู้รีสุขทุกคนบฟังเสยียงนี่คือเสียงไก่ป่าซะเอาไปเป็นคนดอนหาทางเขาก่อนซอยลูกปิ้วลูกน 1 किलो वाला होसम 90 दिन ले เห็น้เห็นทุกคนโอ้โหนี่ตกปนาตกซากเลยเด็ดไปคอยซอยลื่นได้เหตัวปูปลวเ,ยยยเ,เยปลยเห็นแล้วทุกคนพี่ตัวนก้ ระยะกีแต้มกันทุกคนด้วยหมานกีแต้มตัมอิทพอดีมาไมดก็มาปางทุกคนค่อยใส่ของหอกินี้บดถือแชมเปอร์โพตรระยะค่อยใส่กี่นี้ประมาณสามเมตรคันถือเครื่องมือบอบัดมานำเสร็เรียบร้อยอันนี้ถือถือล่มของควายมาอะไรเดี๋ยวรอดลุ้นกันทุกคนว่ามันจะมีเขาเข้ามาหรือเปล่านางเฟินอะไรก่อน สวยตัวกอ้วอนเล้ทุกคนรอสิคอยมีน้ำมันมเจอจะดีเลยจะใก,ตก,ตกล้จะกอเลยปับตกไปตกเลยเล่งด้ียเล่งคักด้วยว่ามันบังโดยไมแล้วมีได้แล้วท้อ เรีบรยบร้อยทุกคนนำะน้ำเลยนะครับขออนุญาตเก็บแต้มเนะทุกคนเด้อแต้มสวยของหองเลยทุกคนนำสอยสามสี่บาทถึกเลยลงแล้วเรียบร้อยทุกคนเลย เก็บแตมทุกคนเด้อวันนี้ห้องห้าสองตทุกคนห้องห้าสองตคอยสอยบาทนึงตกนึงจะ๊ม้อนใจเขากกบมันเห็นหุงรับไปเลยแต่ตวตัวนึงหนึ่งขึ้นทั่งย่นทั่งเลยลงเลยเดี๋ยวลุนน้นดกันทุกคนได้บอลแล้ว โอ้ยเยีบหนามมันมันพอจะมีถือเกือบเลยได้ราะว่ามันเสียงดังยา่นี้นะเสียงดังตกอยู่วังเลือพันเติมถือโคมมาบอ้ยถือโคมเดี๋ยวงีก่อนทุกคนเลยถ้าว่าบอเห็นไดเลยเลิกอะคันเติร์มาหาจักได้จากบ่อเลย thứ cái thứ khác ở đây mình có là... nhang không ăn bồi kinh hoặc này mình mượt nè chắc chứ mình thử chưa มาเอเห็นช้ำโคมาดูฝพันเติมช้ำ้อมันมีจัก เรากหินเสียงแรกจะเช็ดไปทันเลกินฮะเออฝันเติมซ้ำขอคอยซอยเลยเพราะตกมัวแหงไปเลยตกคอยกัมีดาวนั้นเละมันเห็นเพราะแต่ดำดำนะ Đầm đầm chắc lơ hồ chắc lơ hồ thì không chứ soi cái tội thư cái tội thư cái tổ, thư cái tội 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 thư cái thư cái อืออืออือโอเคนี่ทุกคนผัดเติมมาหอดพอดีได้พอดีรลยคอยก็มีถือโคมปัดลมมาดีได้ลมอุคือฝนจะตกตกก็ได้กว่าแปดโมงแล้วเาได้ฝนก็ได้จำเป็นเลยกัโซเป้แหละ ถือว่าฮะโอ้แน่มวเละบ่ถือว่าผลงานของค่อยกับโดนลมร่มกับถือว่าสองเต้มทุกคนเลยแต้มที่สามช่อยลงมาอะไรกับฟันเติมสามเอากันฟันเติมโมมากับโมได้กว่าเพราะว่ามันเจอแน่มีมันเจอแน่นะเพราะช่อยลงก็คอยจะมีห้าวไปอ้าวโลดนะมันสองตัวหามานะช่อยตัวนึงโตแล้วก็ตัวนึ่งมาเล่นทึ่งเลยท่าเอาตัวนั้น่า กรอบอกได้ฮะกลับไปหาพันธุกรรมมาหอดบนผักบนสาวทุกคนนี่ได้พันธุกรรมแตมหนึ่งนี่เข้าตัวดีโอ้เข้าตัวดีตัวโค้ดซอยมึงมันมีที่อุ้งวานนี่แล้วน่ะมูซาเขาก็มีลินเลยอ้อเลยมืูซาห้าวสาวตัวได้หมุนปันมาอ่ยมันยีงเก็บแล้วตัวนึงนี่เลยเกี่ได้ชูบโอเคโอเค โอ้ oh, ฝนเดืจะตกทุกคนฟ้าก็เริ่มมามาเอามับอยู่ทีมงานทำปากกระกดังไฟแตงอยูโคกินก่อนก,กันตกก็ตกสุภาพใครแน่ลูกคนดีเขาเออทีมงานอากันตกเลยเต็นเต็นดงกางเต็นก่อนเต็นปอบปัน่นทั้นสิ้เลื่อเลว เมื่อวันที่เงินอยมานำาเตินที่เงินำ็มา nằm บนโคมนี่โอเคอยู่ทีมงานเฮาแต่ละคนก็พากันนั่งรับฝนอยู่เต็นทุกคนเลยเต็นก็โหอยแล้วหยาดปับปับลงมาฝนก็น่านหญ้าขนาดวันนี้ก็พอดีเก๊ะโมงกว่าหรือว่าหนึ่งพุ่มโมกานะทีมงานเราพากันนอน ทานเอนิหลังจากผนเอินเลยก็ฟันกันปิงขะาตัวเดียวนะกัน,กนเข้ากินน้ำาพจะากันเลาะกันปาอพันตอคำคนอยูอ่บ่บอนี้เปนเป็นบงโกมาปางมีมีบางเขากินแห้งขมขคนเลยฝน,นกันฝนออเอินแลวกนอนเอิล้วบ่ อื่นจยังเข่าไราบ่อนไงยังปูมปางกว่าฝนตกกเข้าบพ ปางก่อนกคฝนตกอุ่นไปเฮาจะมีชโมยรถออกไปหาออกไปปีนหอก่อนแต่ย so ั Twelve, ่อกินข้ขาขีน้ำขาแฟแลวก็จะได้ไปต่อผ่านอท่าเือไปโนแล้วทุกคนปีนเขาเอา รอบนี้เพิ่นมีกินโน่เนาะพาเติมเนะานะเผาได้ฮะเนาะดีแล้วมีจำเกิดนะตามเบิง่งอะไรเกมกันมีในหอเนี่ยโอ้ยจำเกิดละอ่กไฟมีหมอดเจเลยแตึงเอามาจูวางที่นี่ดดหมอดเนาะ ระเบางมือนี้วาค่อยกระพันตื่มพเพื่อจะทนกากานตีหอกตีนนกเรียบร้อยอทุกตนออาหารการอยู่กัดกินกับพร้อมแล้วบันี้อ่ามันจะดึกนอนนึงได้มาตีกับหาะนี่ง,งามๆกันเลย ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำอนทุกคนเอ้ยแซ่บๆทุกคนถือว่าคลิปวิดีโอการเข้าป่าหาอยู่หางกินของคอยและทีมงานรอบแรกก็ถือวร์มาเยทุกคนเลยได้ก็อยู่สี่เต็มคอยกับได้สองตัวสามทางพันถึงเพื่อนมาซ้ำพานุคคำได้ตัวหนึ่งลูกเปลียวตัวหนึ่งคอยกับมาแต่อยู่ก็กินโอ้ปีงกินทุกคนฝนก็ตกมาหนาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะได้ท้าทำมาทำไมพี่น้องนะครับสมไว้แต่เต็งเต่มนี้ทุกคนเพื่อนๆเข้ามาอะไรก็ฝากกะไลก็